เทศบาลนครขอนแก่น ร่วมกับจังหวัดขอนแก่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ขอเชิญพี่น้องชาวขอนแก่น สืบสานประเพณีวัฒนธรรมอีสาน ในงานประเพณีออกพรรษา ลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญู ประจำปี 2563 วิถีอีสาน วิถี New Normal ระหว่างวันที่ 1-4 ตุลาคม 2563 ณ บริเวณบึงแก่นนคร 1 ตุลาคม ชมขบวนแห่ตระการตา การประกวดฮ้านประทีป พร้อมพิธีเปิดงานประเพณีออกพรรษา ลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญู ประจำปี 2563 2 ตุลาคม ร่วมสืบสานประเพณีพิธีกวนข้าวทิพย์ ครอบครัวกตัญญู พร้อมร่วมรับฟังการแสดงธรรมเทศนา และพิธีลอยประทีปถวายเป็นพุทธบูชา 3 ตุลาคม พิธีตักบาตรเทโว ณ บึงแก่นนคร ชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ คณะบุญเลิศวิเศษศิลป์ น็อตรัชภูมิ 4 ตุลาคม คอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำ คณะสุรศิลป์อินคอนเสิร์ต ลูกแพรอุไลพร พร้อมกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นซุ้มวัฒนธรรม DIY จำหน่ายสินค้า OTOP และกิจกรรมชมรมคนใจเดียวกัน ร่วมสืบสานประเพณีท้องถิ่นอีสาน งานประเพณีออกพรรษา ลอยประทีปบูชาพุทธกตัญญู ประจำปี 2563 วิถีอีสาน วิถี New Normal 1-4 ตุลาคม 2563 ณ บริเวณบึงแก่นนคร